อือหือหล่อเชียวเฮ้ยอย่าเพิ่งบอก จริงใจขอเดาว่าพี่มิตรออกไปหาสาวมาใช่ไหม ชัวร์ป้าด ชัวร์
ไปธุระมาจ้ะ แต่ไอ้ที่เห็นว่าหล่ออย่างเงี้ย คือมันหล่อโดยธรรมชาติอะแต่จริงใจ
กล้าเนาะกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก
นี่ทำอะไรอะเรา ไหนดูดิ โอ้โหบีบีอีกแล้ว พี่ว่านะจริงใจ จริงใจน่าจะไปหาอะไรทำที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเราบ้างนะ
มาว่าแต่จริงใจดูตัวเองแต่งตัวออกไปเที่ยวเลย
ไปเที่ยวที่ไหนอะจ๊ะ พี่ไปทำธุระมา ไปต่อประกันภัยรถยนต์มา
และอะไรคืออัตราค่าเบี้ยประกันภัยประวัติดีคะ
อัตราเบี้ยประกันภัยประวัติดีเนี่ยก็คือส่วนลดค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจที่ทางบริษัทประกันภัยจะลดให้สำหรับการต่ออายุการทำประกันภัยรถยนต์ในปีถัดไป เนื่องจากผู้เอาประกันภัยเนี่ยไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายในปีที่ทำประกันภัย
แล้วถ้าเกิดในปีนั้นๆนะคะเราเอารถเข้าเคลมบ่อย อย่างนี้เราก็ต้องเพิ่มตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอัตราเบี้ยประกันภัยประวัติไม่ดี
อืม
ก็คือส่วนเพิ่มของเบี้ยประกันภัยรถยนต์ที่ทางบริษัทจะคิดเพิ่มจากผู้เอาประกันภัย เนื่องจากผู้เอาประกันภัยเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายในปีที่ทำประกันภัย โดยเป็นฝ่ายประมาท หรือไม่สามารถแจ้งคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งให้กับทางบริษัทได้ทราบมากกว่า สอง ครั้ง และมีค่าเสียหายที่เรียกร้องรวมกันมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยในปีที่ผ่านมาด้วยจ้ะ
อืมแล้วอัตราส่วนลดเบี้ยประกันภัยมีกี่แบบอะคะ
โอ้โห จริงๆนี่มันมีหลายแบบมากเลยนะ
มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผย